สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินคริปโตฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเสียเงินทำสักบาทเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นเหรียญ Dogecoin นะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 368.74 Dogecoin นะครับคำนวณเป็นเงินบาทในราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 4,125 บาท.41 สตางค์นะครับอันนี้คือราคาปัจจุบันต่อ1 Dogecoin นะครับใครที่กำลังมองหาช่องทางในการหาเหรียญคริปโตฟรีเนี่ยดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเหรียญคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะการหาเหรียญคริปโตเนี่ยก็ทำได้ฟรีนะครับมือถือก็สามารถทำได้เนาะจะเป็น Android หรือว่า iOS ในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถสมัครทำได้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะต้องมีกระเป๋าในการเก็บเหรียญคริปโตกันก่อนสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับที่ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเหรียญคริปโตบิตคอยน์เลยเนี่ยก็แนะนำให้ไปหาข้อมูลความรู้กันก่อนนะครับสำหรับกระเป๋าที่ผมเลือกใช้ตอนนี้นะครับผมก็เป็นกระเป๋าของ Bitkub เนาะใครยังไม่มี Bitkub เนี่ยก็ไปหาสมัครกันได้ ขั้นตอนวิธีการสมัครใน YouTube มีคนทำคลิปสอนค่อนข้างเยอะนะสามารถไปเลือกหาสมัครกันได้นะครับหรือจะใช้เป็นกระเป๋าอื่นๆก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน Binance บิทาซซ่า SatangPro หรือว่ากระเป๋าอื่นๆที่เรามีอยู่ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับยกเว้น True Money Wallet นะไม่สามารถรับเหรียญคริปโตได้นะสำหรับช่องทางที่ผมใช้ในการหาเหรียญคริปโตเนี่ยก็เป็นเว็บไซต์นี้นะครับมีชื่อว่า coinpayu.com นะใครที่เคยสมัครตัว CoinPayu ไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เนี่ยการทำเงินจากเว็บไซต์ CoinPayu เนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับการทำรายได้หลายช่องทางนะครับหน้าเว็บเนี่ยก็เปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตามตั้งแต่เริ่มต้นเนาะตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการสมัครวิธีการใช้งานด้วยว่าต้องทำอย่างไรนะครับลิงก์การสมัครนะครับผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดเข้ามาสมัครกันได้เลยหรือว่าเราจะค้นหาใน Google ก็ได้เนาะเขียนคำว่า coinpayu.com นะครับด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับแล้วเราก็เข้ามาเราก็กดเริ่มรับรายได้ตอนนี้ได้เลยนะสำหรับวิธีการสมัครของ coinpayu.com นะครับก็ไม่ยากเลยนะครับพอเราอยู่ในหน้า register นะครับหนึ่งเลยคืออีเมลที่เราจะต้องกรอกต้องเป็นอีเมลที่เราสามารถล็อกอินเข้าไปดูหรือว่ายืนยันตัวตนได้นะ2การตั้งค่ารหัสผ่านนะครับ3ยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็กด register ได้เลยนะครับแค่นี้ก็จะเป็นการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเข้าไปตรวจสอบในอีเมลของเรานะครับว่ามีการยืนยันตัวตนหรือเปล่าถ้ามีเราก็กดยืนยันก่อนนั่นเองนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับหน้าเว็บไซต์ตอนนี้เนี่ยก็อัปเดตใหม่ละก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวเมนูนะครับมันก็จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับถ้าเราอยากให้มันเป็นภาษาไทยในการใช้งานที่สะดวกในมือถือในคอมเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว Google Chrome เพราะว่าตัว Google Chrome เนี่ยมันสามารถแปลภาษาไทยได้นั่นเองนะครับทั้ง ในมือถือแล้วก็ในคอมพิวเตอร์นะ Google Chrome แปลภาษาไทยได้นะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกขวาให้ดูเนาะแล้วก็แปลภาษาในคอมแบบนี้นะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ ในหน้าแรกมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เริ่มจากเมนูที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นแผงหน้าปัดนะ ในหน้านี้เนี่ยก็จะมีชื่อของเรานะครับที่ขึ้นมานะครับ และก็จะมีการเพิ่มในส่วนของการสำรวจของเว็บไซต์ CPX Research นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ในเครือข่ายพันธมิตรที่เขาเป็นพันธมิตรกันเนาะในการทำรายได้จากการตอบแบบสำรวจการตอบข้อมูลต่างๆนะครับ และก็มีการอัพเลเวลนะครับ ซึ่งการอัพเลเวลเนี่ยจะเป็นการ ซื้อในส่วนของ VIP นะครับ หรือว่าการเติมเงินในการอัพระดับเลเวลนะ อันนี้ผมก็ไม่แนะนำให้เราเติมนะครับ แนะนำให้เราเล่นฟรีนะครับ มันจะมีบอนนะครับตามระดับเลเวลเปอร์เซ็นต์เนาะ อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำในการลงทุนนะครับ แนะนำให้เราเล่นฟรีก่อน ถ้าเราเล่นฟรีได้เงินมาแล้วเนี่ย เราจะนำไปลงทุน อันนั้นมันก็ถือว่าไม่ต้องเสียเงินของเราเองนะครับ มันเป็นกำไรนะที่เราจะเอาไปทำเงินต่อได้นะครับ แล้วก็การเช็คอินต่อเนื่องนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของระดับเลเวลนั่นเองนะครับ ถ้าเราอัพระดับเลเวลเนี่ย มันก็จะทำการกดเช็คอินได้ เพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มขึ้น เช็คอิน 7 วันเนี่ย รับได้สูงสุดถึง 2.5 ดอลลาร์เลยนะครับ รับ 1 ดอลลาร์มากหรือมากกว่านั้นนะครับ นอกจากข้อเสนอและก็แบบสำรวจเพื่อรักษาโอกาสของคุณเนาะ ก็เหลือเวลาอีก 9 ชั่วโมง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการอัพระดับเลเวลนั่นเอง อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลแล้วกันในการทำเนาะ อันนี้ก็ไม่ได้ปิดกั้นในการสร้างรายได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของยอดคะแนนคงเหลือของเรานะ ก็คือรายได้ที่เราจะนำไปแลกเป็นเหรียญคริปโตนั่นเองนะครับ 18641 อันนี้คือการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับ แล้วก็เงินฝากอันนี้ผมไม่แนะนำแล้วกันนะ ต่อไปนะครับเมนูที่ 2 เมนูที่2เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของโฆษณานะครับโฆษณาที่มันเปิดเข้ามาตรงนี้นะครับ การเรียกดูนะครับ การเรียกดูเนี่ยก็คือการทำรายได้จากการคลิกเว็บไซต์โฆษณา การคลิกเว็บไซต์โฆษณาเนี่ยเขาแบ่งเป็น 3 แบบนะ 1 เลยคือการคลิกแบบไร้กรอบไม่มีกรอบนะครับ แล้วก็เป็นโฆษณาแบบใส่กรอบนะ อันแรกนะครับ เรามาดูเลย หน้าเว็บไซต์ของโฆษณาเนี่ยมีทั้งหมด 17 หน้านะ ก็จะมี0/17 ด้านบนตรงนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ ก็ให้เราดูตรงนี้เลย ที่เป็นตัวหนังสือสีส้มนะ จะมีเหรียญทองอยู่ และก็เวลาในการรับชมของเว็บไซต์โฆษณาเนี่ยจะใช้เวลากี่นาที กี่วินาที แล้วเราก็ต้องกดดูนะครับ กดยืนยันนะ กดยืนยันอีกรอบหนึ่งโอเคนะครับ กดดูโฆษณาตอนนี้ได้เลย ต่อไปก็เป็นโฆษณาแบบใส่กรอบนะ อันนี้เราก็ทำได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูที่หัวข้อเสนอนะครับสำหรับข้อเสนอเนี่ยมันก็จะมีช่องทางให้เราทำรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดเกมเล่นเกมทำภารกิจต่างๆ เพื่อที่จะรับรายได้สำหรับคนไม่ชอบในเรื่องของการทำแบบสำรวจนะแล้วก็จะมีข้อเสนอนะครับที่เป็นพันธมิตรในส่วนของเว็บไซต์การทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองเราก็สามารถทำจากหน้าเว็บไซต์ได้นะครับ มี Time War a d Gate Media สมบัติของไทยนะครับ แล้วก็ BitLab วานาร์ปนได้นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของ Toro นะครับ อันนี้ลองกดดูเพิ่มเติมได้เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของการติดตั้งดาวน์โหลดแอปในการเล่นเกมทำภารกิจ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยค่าตอบแทนเนี่ยมันให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ บางอัน 400 500 700 แต่ว่าเราจะต้องดูเงื่อนไขหรือว่าภารกิจที่เขาให้เราทำก่อนนะ จากการดูตรงนี้นะครับมันมีค่าตอบแทนนะเป็นค่าเงินดอลลาร์เนี่ยสูงถึง 781 ดอลลาร์เลย เรากดเข้าไปเช็คที่ภารกิจก่อนว่าภารกิจที่เขาให้เราทำที่เราจะได้รายได้ตรงนี้เนี่ยเขาให้เราทำภารกิจอะไรบ้าง แล้วก็มีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะครับ ถ้ามันเป็นการเติมเงินเนี่ยก็ไม่แนะนำให้เราทำนะ เพราะว่ามันจะไม่คุ้มกับยอดเงินที่เราจะต้องเสียไปนะครับ ก็แนะนำให้เราเล่นฟรีนะครับผมบางอันนะครับมันมีขั้นต่ำ5 ดอลลาร์เนี่ยเล่นง่ายเลย ติดตั้งลงในเครื่องแล้วก็ทำตามระดับเลเวลให้ถึงแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำภารกิจจากการเล่นเกมนะ เมนู survey นะครับก็จะเป็นการทำแบบสำรวจแบบสอบถามทั้งหมดจากหน้าเว็บไซต์ต่างๆ นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เรามาดูที่การแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนั่นเองนะครับ การแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทุกคนสามารถทำได้นะ การแชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับ โดยการแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับ ในส่วนของการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ติดอันดับในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนรวมไปถึงการทำแบบสำรวจแบบสอบถามทำภารกิจต่างๆนะครับ ถ้าเราติดอันดับได้เนี่ยเขาก็จะมีค่าตอบแทนให้เรานะครับ รางวัลรวมสูงสุดนะครับที่เขาแจกให้นะครับอยู่ที่ 5,000 ดอลลาร์ต่อเดือนเลยนะ ก็คือ monthly นะครับ อันนี้คือต่อเดือนเนาะ แล้วก็รายวันเนี่ยอยู่ที่ 250 ดอลลาร์นะครับสำหรับการทำ offer หรือว่าข้อเสนอต่างๆนะครับ ติดอันดับนะ อันนี้ก็จะเป็น affiliate นะครับ ก็คือการแนะนำเชิญชวนเพื่อนต่อ week เนี่ยอยู่ที่ 350 ดอลลาร์เลยนะครับ วิธีการเข้าร่วมเนี่ยก็กด join now นะครับ มันก็จะเป็นการเข้าร่วมเนาะนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะสำหรับคนที่ติดอันดับเนาะรับเงินรางวัลสูงสุดที่ 100 ดอลลาร์เลยนะครับ เราก็ทำตามเงื่อนไขของทางเว็บได้เลยนะครับ History นะครับ ก็จะเป็นการดูประวัติการถอนเงิน การฝากเงิน Market และก็ช่องทางอื่นๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้เนาะ ต่อไปนะครับ ให้เรามาดูที่ข้อมูลโปรไฟล์ โปรไฟล์เนี่ยจะเป็นการกรอกบัญชีในการรับเงินนะ ก็มากดที่เมนู Wallet แล้วก็กดตรงรูปรีสอร์ทตรงนี้เลย แล้วก็เลือกเหรียญคริปโตที่เราต้องการจะทำการถอนได้เลยนะ จะเป็น Bitcoin Payeer Dogecoin หรือว่าเหรียญคริปโตอื่นๆนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ ถ้าเราจะถอนเป็น Bitcoin เนี่ย แล้วก็เอาลิงก์กระเป๋าของ Bitcoin มาใส่ ถ้าเราจะเลือกเป็น Dogecoin แล้วก็เอาเหรียญ Dogecoin มาใส่ แค่นั้นเลยนะครับ ก็สามารถทำการถอนได้ ขั้นต่ำในการถอนเงินของแต่ละเหรียญเนี่ย เราก็มากดตรง Cash Out นะ แล้วเราก็เลือกเป็นเหรียญคริปโต มี 2 วิธีในการเลือกนะ มีคริปโตแล้วก็เป็น gift card นะครับ ขั้นต่ำของ Bitcoin เนี่ยก็จะอยู่ที่ 720 coin เนาะในการถอนสำหรับ Dogecoin เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,000 คะแนนในการถอนเนาะถามว่าถอนเหรียญไหนคุ้มสุดนะครับก็แล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลแล้วกันเพราะว่าผมก็แนะนำไม่ได้นะบางคนชอบไม่เหมือนกันในส่วนของการถอนเงินเนี่ยผมจะเน้นเหรียญที่มันไม่มีการหักค่าธรรมเนียมนะอย่างเช่น Dogecoin เนี่ยค่าธรรมเนียมก็คือ0เราถอนกี่คะแนนแล้วก็ได้รับเงินจำนวนเต็มเลยถึงแม้ว่ามูลค่าของเหรียญ Dogecoin เนี่ยมันจะไม่แพงมากนะแต่เราก็สามารถถอนได้โดยที่ไม่ต้องโดนหักค่าธรรมเนียมแต่สำหรับเป็น Bitcoin เนี่ยมันมีการหักค่าธรรมเนียมเนาะนี่คือค่าธรรมเนียมไม่รู้ว่ากี่บาทนะครับแต่ผมก็ไม่อยากเสียค่าธรรมเนียมนะเหรียญ TRX หรือว่า TON นะครับก็โดนค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.2 นะครับก็สามารถเลือกตามความชอบแต่ละบุคคลได้เลยประมาณนี้นะทั้งหมดของ CoinPayU การใช้งานการทำรายได้ก็ประมาณนี้เลยลองเข้ามาเล่นดูนะครับในส่วนของ Gift Card นะครับก็จะเป็นการแลกของเกมและก็ช่องทางอื่นๆนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ทำนะในส่วนของตัวเกมนะครับก็ลองเล่นดูแล้วกันเนาะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ